กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางสายด่วนนะ ของเมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ชอบมาเฉพาะกิจนะคะ แต่โชคดีนะที่ไม่หลุดเนาะ39 นะคะ นอกนั้นก็คือหลุดเนาะ หลุดมาเลยนะคะ มาเฉพาะกิจอย่างเดียวนะคะ แอดมินให้ตัวเลขน้อยมาก โอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดนะคะมีเยอะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับเด่นนะคะก็จะมี 4 1 2 3 2 6 นะคะ เน้นนะ19 แล้วก็จะเป็น 40 นะคะ แอดมินให้น้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเนาะ มีเยอะนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องปะปนกันไปนะคะเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า